สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสวยตะลึงเอ ศุภชัยคัฟเวอร์อั้มพัชราภาบีบหุ่นผอมเพรียวไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงสุดยอดฝีมือด้านการแต่งรูปต้องยกให้กับนักปั้นมือทองเอ ศุภชัยที่ตอนนี้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้แอปพลิเคชันหน้าเรียวไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหนหรือถ่ายรูปกับดาราคนใดก็ไม่เป็นอุปสรรคขนาดถ่ายรูปคู่กับซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอั้มพัชราภาก็ใช้แอปพลิเคชันเซลฟี่บีบตัวผอมและหน้าเรียวจนได้ใบหน้าและรูปร่างที่เป๊ะซึ่งล่าสุดเอ ศุภชัยแต่งตัวคัฟเวอร์เป็นอั้มพัชราภาพร้อมถ่ายภาพด้วยแอปพลิเคชันแต่งรูปก่อนที่จะโพสต์รูปลง ไอ จี ว่าไม่เหมือนตรงไหนเอ เวอร์ซัส อั้มไม่เหมือนน้องอั้มตรงไหนวงคุณชนะชนก็ได้ลาจากไปแล้วทิ้งไว้แค่รถของเขาไว้ให้ดูต่างหน้าเลยมาถ่ายรูปเล่นกับรถของชนะพลเพื่อจะได้ชนะใจใครๆได้บ้างงานนี้เหล่าแฟนคลับแห่คอมเมนต์แซวว่าพี่อ้ำเหมือนพี่เอมากค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบีบแขนนานไหมครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแยกไม่ออกเลยครับพี่เอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเหมือนทุกอนูคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าวงใหญ่อยู่หาแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเหมือนยันเงาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าต้องมีภาคสองแล้วครับพี่เอรับบทนางเอกเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขาเล็กเรียวเหมือนขาอ้ำเดะเลยจ้าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าชนะใจ เอฟ ซี ทั้งประเทศแล้วค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ